ส่วนจุดที่เป็นการจัดงานโดยกระทรวงวัฒนธรรม บูรณาการกับ สามสิบสาม หน่วยงาน ลอยกระทงไทยไทยคารวาลัยพระแม่ของแผ่นดินคือที่นี่ครับ ที่วัดอรุณฮะ บรรยากาศตั้งแต่ช่วงกลางวันแล้วนะผู้คนเดินทางไป ใส่ชุดไทยไปลอยกระทงกัน นะประชาชนก็แต่งชุดไทยสีดำมาร่วมงาน
ค่ะ
บางส่วนก็ไม่แต่งชุดไทยก็ใส่ชุดแต่ก็เป็นชุดสีดำ
ค่ะ
สีขาวโทนสีเข้มทั้งหมดฮะ เพื่อแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ
ค่ะ กิจกรรมภายในงานก็
นี่พอ ตกค่ำบรรยากาศก็ยิ่งคึกคักขึ้น
เออ กิจกรรมภายในงานนะคะ ก็การแสดงทางวัฒนธรรม การลอยกระทงด้วยเทคโนโลยี ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม interactive ค่ะ การจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติค่ะ รวมไปถึงสาธิตทำอาหารไทย ขนมไทยโบราณ หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง เมนูเชิดชูอาหารถิ่น การทำโบไว้ทุก งานคราฟต์ แล้วก็งาน ดี ไอ วาย ค่ะ จากนั้นนะคะ ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาที มีพิธีเปิดงานลอยกระทงไทยไทยคารวาลัย
ว่าพร้อมแล้วนะครับเราจะ นับ
พระแม่ของแผ่นดินปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อมแต่งชุดไทยไปลอยกระทงอย่างเป็นทางการ
เขาดาวไปพร้อมกันนะครับขออนุญาตใช้เป็น ภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ให้ชาวต่างชาติได้ร่วมนับไปพร้อมกันนะครับ
ซึ่งแน่นอนค่ะได้รับเกียรติจากอาจารย์บวรศักดิ์อุวันโนรองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธี ต่อจากนั้นค่ะคุณซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ขึ้นกล่าวรายงานการจัดงานประเพณีลอยกระทง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ยังมีการแสดงชุดวิจิตรนาฏมงคลสถิต พระนามสิริกิติ์กิติยากรพันปีหลวงเพื่อแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ยังมีอีก หลายจังหวัดที่วันนี้จัดไปพร้อมกันด้วยอยุธยานะครับสุโขทัยเชียง
พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ